โอ้แตกสวดๆอยู่แท้
ปลาหน่อยว่า
ยกเอาปลาหน่อย
ปลาหน่อย ไป กันงอกเกี่ยวกระดุงใหญ่ไม่ยกเลยต้อง
กับ
ปวดออกนี่ลุกออก
ต้องอู้ฟังเสียงปลาสวบปลาข้างนั้นพุ่นน่ะปลาอีหยังม่วนเนาะ
ปลาดู
หนูก็ว่าจังซั่นแล้ว ทางนั้นเขาเพิ่นมาเกี่ยวแล้วค่ะมันแช่น้ำหลายมื้อมันได้กินละได้กินเฟืองละได้กินเฟืองได้กินข้าวเน่าละ
เหม็นแล้วเนี่ย
เหม็นแล้วจ้ะแม่นอันนี้คือการเกี่ยว จมคักเลยค่ะเนี่ยจม แต่มื้อนี้ก็ลดลงหน่อยนึงอยู่เนาะตาเนาะลดลงหน่อยนึงอยู่เพราะว่าฝนหยุดแล้วนะตกอยู่หันสองมื้อเนาะ
ถ้าฝนตกมาอีกก็ขึ้นมาอีก
มาอีกคือเก่า
เพราะว่าน้ำทั้งพุ่นเนี่ยมา
ได้หน่อยนึงค่ะ
ทั้งบ้านผือพุ่นน่ะบ้านไม้เมืองพานก็ลงมานี่เบิดเนาะ
ได้พอได้แนวเขาปลูกจังซี่นะทั้งไห้ทั้งเกี่ยวพุ่นละคนเกี่ยวเขาก็ได้ ผู้ลางคนบ่เข้าใจว่าเขาเน่าปานนี้เป็นหยังก็ยังมาเอาเนาะความเสียดายผู้ลางคนมันคิดว่าบุญคุณเขาน้ำมันบ่อยากถิ่มจังซี่นะพ่อแม่พาเฮ็ดเนาะมันเสียดาย
โอ้ยกันติดถิ่มเฮ็ดจังไดมันพอบ่ได้อยู่ก็เอาล่ะ
จ้ะแม่น
กันเอาบ่ได้แล้วก็โคตร
โอ้มันสิเริ่มถึกแล้วนู่นว่านี่ตาอุตตะโซนด้วย แตกสวดอยู่ พุ่นน่ะแตกสวดอยู่
บ่
แตกสวดอยู่ ตักสองเทื่อพุ่น
พุ่นตักสองเทื่อพุ่น
ตักเทื่อพุ่นน่ะ
โอ้
โอ้สะออนสะออน
คัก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  นิ่มเลยให้ปลา
ปลานินปลานินเต็มเต็ม <laughs> บ่บอกหรอก บ่บอกบ่ฮู้ว่าถุงปลาเด้อนี่เด้อ เดี๋ยวมาจะใส่บุเนี่ย
โอ้โหทำไมใหญ่จังอ่ะ3-4 ตัว
ดูไปดูปลาดู
ตาเพิ่นไปมาแต่ใส่ตา
ดูปลาดูปลา โอ้โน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 
บ่ได้มีหยังไปเอามาแนวใดกระดุงกระเดิงอิหยังก็บ่มี
โอ้ตัวใหญ่2-3ตัวเลย
โอ้
เดี๋ยวนะเขา
แนมบ่รู้เลยว่าเป็นปลา <laughs> โอ้ยโดดออกกระท่อกัน โอ้ โอ้ ยกได้เบิดมือเลยนี่พอเอ้ยคันเป็นแบบนี้ มันขนาดอะไรเนี่ย นี่ล่ะตัวซ้ำนี่ล่ะกำลังพอเฮ็ดปลาร้า ได้ทุกบาท ได้ตักทุกบาทเลย
ตาทำได้ไง
ปลาซิว
โอ้ยหนูว่าอยู่ส่งเป็นจุเลียจุเลียจุเลีย โอ้ยลูกมาเบิ่งมาเบิ่งลูกตาได้
ดูดู
โอ้โห
เยอะเลยพุ่น
ดูดูมาดูปลานั่น ดูปลาตัวใหญ่ไหม
เห็นบ่
ปลาตัวใหญ่ละ
โดนและ ไม่ถึง
ได้ได้ได้
ปลาหมอ ปลาหมอใช่ไหม
ส้มเป็นตัวเลียตัวเลียว่าซั่นแม่นอีหลีได้อีหลีไหม โอ้ยบานนี้ก็ยังได้
นั่น
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วป๊าดไปเต็มเต็มค่ะพุ่นนะเต็มเต็มพุ่นนะพุ่นนะ
โอ้ my god ทำไมตาได้แบบนี้
เยอะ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 
ได้ปลาหมอ ได้ปลานิลแล้วก็ปลาซิว
ตามมันล่ะ
ได้
ได้ทุกบาทอีหลี
โอ้
แต่สะอ่อนเนาะ
แสดงว่าตรงนี้ปลามันน่าจะออกมาเยอะ
สะอ่อน ติดถนน ติดถนนก็สิได้ยินเสียงรถแล่นเลยค่ะแต่ว่ารถเอา ของมาซอยน้ำท่วมทั้งนั้นค่ะ แล่นอยู่เบิดมื้อ ทางนี้น้ำท่วมเนาะเพิ่นเอาของมาซอยน้ำท่วม
เฮ้ยกระบะรถนี่แหละมันแน่นจัง อย่าเพิ่งกัน
แล่นอยู่เบิดมื้อ รถ คนไทยเพิ่นบ่ถิ่มกันเพิ่นบ่ถิ่มเฮา มานี่ก็ได้หลายแท้
โอ้รอบนี้ได้เยอะเลยอ่ะ
ได้หลายเลยรอบนี้ โอ้เต็มถังแท้ๆมื้อนี้ตาย
แม่อย่าบอกนะว่ามันจะแบบ
ได้ทุกบาทอีหลีค่ะ ได้ทุกบาทอีหลี
ไม่มีเลย
บาทนี้ฟ้าว
มันปลาตัวใหญ่โดดเลยแม่
มันดินตรงนี้แยกมันสิ หยดลงนี่เลยเนาะ โดนน้ำเซาะ ให้มันมา เข้ายอตา ได้ ขาวจันพานเลยค่ะ
ปลา
ขาวจันพาน สอนเลยขาวจันพาน ตัวบ่ใหญ่แต่ได้หลายค่ะแต่ว่ายามนี้ส่วนมากก็จะเป็นปลาตัวน้อยจังซี้ละ ปลาสิลงละ ห่อเขาเทื่อที่สองเนาะปลาเริ่มลงเนาะ
ปลามันขึ้นน้ำน้ำ
อันนี้มันมานำน้ำจริงๆมันเป็นยามปลาลงแต่ว่า ปลามันมานำน้ำ สุดลูกหูลูกตาเนาะขาวจันพานมีตั้งแต่น้ำ ทั้งเพิ่นแล้งก็บ่ไปตกให้เพิ่นฝนก็ได้ ทางที่เขาเจ้าบ่ได้เกี่ยวข้าวข้าวแห้งตายก็มี ตกก็มาตกอยู่หม้องแต่ท่วมแล้วท่วมอีกท่วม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  ท่วมคักท่วมแน่
ท่วมไปทั้งท่วมหลาย
แม่นแล้วบัดนี้ถ้าเบิ่งว่าข้าวปีเนี่ยสิเป็นจั่งใด อันนี้คือข้าวอันนั้นแล้วยังข้าวปีอีกเนาะ ข้าวนาปี
ตามภาษาคนกรุงเทพ
อู้
อันนี้มันเป็นน้ำอันนั้นหวะ น้ำท่อหวะตา
เออ
ขาวจันพานเลย
บ้านแม่
ไก่
ไก่อัน
ผูไก่
ไก่ห้องอ๊อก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 
โอ้ไก่ตอกอันโตมันอยู่บ้านยายตุ้ยว่ะ
เออตาปุ้ยบอกให้ไปจับว่าซั่น บาดที่นี่พากันไปไล่มัน
โอ้ยมันหนีไปแล้ว
มันบินไปพูดอ่ะ ไปอยู่เทิงหลังคาบ้านพ่อเอก
คือบ่ให้คนเกี่ยว
โอ้ยเสียดายเอาปลาตัวนั้นดิ เสียดายเอาปลาตัวนั้นดิโอ้ยหาย
ออกซ้ำบ่ตา
ลอยลงลงลงมา
ออกซ้ำออกซ้ำ
ดูน้อยดิ
อันเออ
น้อยๆหันเก็บปูจ้ะแต่ว่านี่เอาปลา น้อยๆหันเก็บปู นะคะจันพานแต่สอนก็ยังเนี่ย
ได้บ่มีสะดุ้งบ่คือบ่มาจอมนี่
ไอ้นั่นขึ้นไปเอาสะดุ้งอยู่ว่าสิลงมาตั้งอยู่นี่อยู่ว่าซั่น
โอ้ยเป็นบ่นี่ มีแต่ปลาขาวหน่อย โอ้เราเฮ็ดอันแนวตักดีเว้ย ดีเว้ยแนวตัก เออ แต่ปลาขาวหน่อย
อย่าดูถูกกระดุ้งน้อยเด้อ
มันมาหลายๆที่เหมือนเขานี่
ปลาหางแดงนะ
บ่รอดเบิด
เราสะดุ้งเราเอานั่นนายเฮ็ดนะเราเอาด่างเขียวเฮ็ดเมื่อวานนี่ เอาด่างเขียวเฮ็ดมันเลยได้
คันกระดุ้ง
คือเอามันมาใส่หน้ารถ
นั่น
โอ้
ได้สุบาทสะอ่อนโว้ นะ แดดแห้งเสื่องแดดจังหน่อยนี่เริ่มแดดสีส่องจังหน่อยสิติดดีเลย
บางแง่มันเขาเนี่ยปลาขาวน้อยน่ะไปแม่ไปเอาสะดุ้งมาแม่
บ่ต้องการ
ขาวน้อยน่ะได้ทุกบาทเลยนะ
กันมึงไปร้านแล้วมึงอัน
บอกยายปูมาบ่
บอกยายปูเอาอันคันกระดุ้งไม่เลย
ตักสองเถื่อ
เอาขั้นกระดุ้งซ้ำใด
คันกันนี่ละ
ขั้นน้อยนี่บ่
กิเล็กกัน
คันอยู่กุ
สิเปลี่ยน
ขั้นกระดุ้งน้อยแม่นบ่ เออเดี๋ยวไปแวะเห็นมองไปมองมาอันขั้นจัง โอ้
ปลานิลใหญ่สองตัว หมาน
มันสิบ่เต้นออกว่าละบัดนี้ตา
จับ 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 เอามือจับเอา เอามือจับเอาแม่พ่อ หนูย่านปลานิลเจ้านั่น
ให้เราเนี่ย
โอ้ เดี๋ยวๆ ถุงเพิ่น
โอ้ย เนี่ยมันน้อย
เออ จับเอาแล้วพ่อ จับเอา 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 มันสิออก
โอ้ my god ปลาใหญ่มากเลย
เดี๋ยวหนูไปหาถุงอยู่รถให้ก่อนเด้อ
โอ้
เอาผ้า
เบิ่งสะดุ้งกับปลา
ผ้าจับ
มันจะ
สะดุ้งกับปลา ดีดปลาน้อยออก ดีดปลาน้อยออกกระดุ้งเบิดแล้ว ดิ้นแฮง
โอ้
ตัวใหญ่ๆ เลย
ได้แล้วสี่ตัว
เบิ่งกระดุ้งกับปลา เอานั่นปลาตองบ่ คือปลาหยัง
ปลากระดี
ปลากระดีบ่ แต่ว่ามันขี้ดีดเด้นี่พ่อ มันขี้ดีดเด้นี่ หาถุงมาใส่เนาะ ต้องหาแนวมาใส่ เดี๋ยวหนูไปเบิ่งถุงอยู่ท้ายรถเนาะ
โอ้
โอ้ ได้ปลาน้อย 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 ได้เยอะ ได้ปลาน้อย เฟือง เฟืองต่อเขาเกี่ยวออก ลอยมาใส่กระดุ้ง
ไปคั่วปลา
สวย
ตัวเล็กๆ ตัวเล็กเนี่ยแหละแซ่บ
มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ พามาชมการหาอยู่หากินแบบคนชนบทบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ การยกยอหาปลาเนาะค่ะเนาะ มีทั้งปลาน้อยปลาใหญ่ ซิดเบ็ดซิดกลางหยังก็มีเบิดทุกอย่างเลยค่ะ แล้วแต่ผู้ใดสิสะดวกหาหยัง แต่ว่าช่วงนี้ทางนี้น้ำท่วมอยู่ค่ะ แต่ว่าน้ำก็เริ่มสิลดแล้ว เฮาก็หวังว่าฝนสิบ่ตกมาอีกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าบ่อยากให้มาซ้ำเติมเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกกดไลค์ ทุกกดแชร์เนาะค่ะเนาะ ทุกกำลังใจค่ะ บางคนก็อาจจะบ่เป็นคนเฮ็ดคลิป แต่ว่าก็เข้ามารับชมคลิปให้ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ